ตอนที่ 4 เขาต้องจัดการเอง เฉินอินห้าวกลับเข้าจวนมาตอนฟ้ามืด เขายืนลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจเลี้ยวไปทางปีกซ้าย จิ้งโสที่ถือโคมไฟให้เจ้านาย ดวงตาพลันสว่างวาบ เพราะทางนั้นคือเส้นทางไปเรือนใหญ่ บ่าวไพร่ทุกคนไม่มีคนไหนไม่อยากให้เจ้านายกลับมาดีกัน ยิ่งกับจิ้งโสที่เป็นบุตรชายของพ่อบ้านจิ้ง ยิ่งอยาก เขาพยายามเกลี้ยกล่อมเจ้านายหลายครั้ง แต่เสียทีที่นายท่านเป็นคนใจแข็งเกินไป อีเจียวกับอีมานเห็นเขามา พากันแปลกใจคาแรก อีมานคิดจะไปรายงาน ทว่าอีเจียวกลับห้ามเอาไว้ ประตูห้องนอนถูกเปิดออก ลั่วเสวียนกำลังนั่งบนตั่งริมหน้าต่างไม่ได้หันมามอง เพียงยกผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาซับน้ำตาเงียบๆ เฉินอินห้าวเดินเข้าไปนั่งเบื้องหน้านาง ร่างของทั้งสองกินพื้นที่ของบานหน้าต่างคนละครึ่ง สายลมฤดูใบไม้ร่วงพัดโชยมาเบาๆ ทำให้ไรผมของทั้งคู่ปลิวไสว เขาเอื้อมมือไปกุมหลังมือที่วางทับกันอยู่บนตักของนาง พลางกล่าว ข้าขอโทษ ลั่วเสวียนยังคงนั่งนิ่ง ไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ ไม่แม้แต่จับรายตามอง ท่าทางหมางเมินเย็นชาของนาง ทำให้เฉินอินห้าวพลันรู้สึกใจหาย ยิ่งนึกห่วงนางมากขึ้นไปอีก ลั่วเอ๋อ เจ้าต้องเข้มแข็งนะ พวกเราต้องผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ พูดแล้วเขาก็หยิบจดหมายฉบับหนึ่งมายื่นให้นาง บิดาของเจ้าฝากมา ลั่วเสวียนรีบหันกลับมาทันใด มองจดหมายในมือเขา ก่อนจะรีบดึงมาเปิดอ่าน มือไม้ของนางสั่นเทาจนเห็นได้ชัด ลูกรัก เคราะห์กรรมครานี้ ไร้หนทางแก้ไข พ่อเห็นแก่ตัวแล้ว ที่ต้องขอให้เจ้ามีชีวิตอยู่เพื่อแก้แค้น เจ้าจงอย่าได้พยายามช่วยพ่อกับแม่เป็นอันขาด มีเพียงเจ้าต้องมีชีวิตอายุเท่านั้น ถึงจะคืนความยุติธรรมให้พ่อได้ จงเข้มแข็ง แล้วใช้เลือดพวกมันมาล้างมลทินให้สกุลเซิ่งของเรา เอาไว้ชาติหน้า พ่อจะชดเชยให้เจ้า แต่ชาตินี้พ่อโง่เขลาพาคนทั้งตระกูลมาตาย หวังว่าเจ้าจะให้อภัย ท้ายนี้ พ่ออยากให้เจ้ารู้เอาไว้ว่าพ่อรักเจ้ามาก ฮึท่านพ่อ ลั่วเสวียนกอดกระดาษแผ่นนั้นไว้แนบอก ร้องไห้จนตัวโยน เฉินอินห้าวรีบดึงนางเข้ามากอดในตาแดงก่ำ เมื่อร้องไห้จนพอใจแล้ว ลั่วเสวียนถึงได้ขยับออกมานั่งตัวตรง ท่านแอบเข้าไปเยี่ยมท่านพ่อของข้ามาหรือ นางเอ่ยถามเขาเสียงเรียบ เฉินอินห้าวพยักหน้า ข้าติดสินบนผู้คุม เรื่องที่เขาทำไม่ใช่เรื่องเล็ก หากถูกจับได้ ดีไม่ดีจะพาทั้งตระกูลถูกลากเข้าไปพัวพัน เมื่อ2 เดือนก่อน ไฉนท่านจึงไม่บอกข้าสักคำ อย่างน้อยก็ให้ข้าได้ทำใจ เฉินอินห้าวไม่รู้จะแก้ตัวอย่างไร จึงมองนางอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นตัดสินใจชวนนางไปยังห้องหนังสือ ไปกับข้า ข้ามีอะไรจะให้เจ้าดู ในห้องหนังสือ เขายื่นกล่องใบหนึ่งส่งให้นาง ลู่สวียนรับมาเปิดดู ในนั้นมีบันทึกพร้อมกับจดหมายหลายฉบับ นางเลือกหยิบจดหมายขึ้นมาอ่านเป็นอย่างแรก ในจดหมายเป็นข้อความที่บิดาของนางเขียนถึงเฉินอินห้าวตั้งแต่4 เดือนก่อนที่ฎีกาจะมาถึง จดหมายทุกฉบับล้วนเป็นของบิดานางเช่นกัน ใจความในจดหมายนั้น ท่านพ่อขอร้องไม่ให้เฉินอินห้าวบอกเรื่องนี้กับนาง เพราะเกรงว่านางจะถูกดึงเข้ามาพัวพัน เมื่อแม่ทัพเซิ่งรู้ตัวว่าตกเข้าไปในแผนร้าย จึงรีบส่งจดหมายลับมาหาลูกเขย ทั้งยังสั่งห้ามไม่ให้เขาออกหน้า เพราะหลักฐานแน่นหนา และตัวแม่ทัพเซิ่งเองได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวจริงๆ เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อปีก่อน ท่านแม่ทัพถูกสหายคนสนิทที่เป็นรองแม่ทัพ นามว่าซุนเซียวหนานเกลี้ยกล่อมให้ไปช่วยเหลือชาวบ้านอพยพหนีภัยแล้งมาจากเขตรอยต่อ โดยไม่รู้เลยว่าคนเหล่านี้เป็นสายลับของพวกชนเผ่านอกด่าน สายลับกว่า 400 คนถูกจัดให้พักอาศัยอยู่ในค่ายโดยคำสั่งของแม่ทัพเซิ่ง ไม่นานข้อมูลทางการทหารก็ถูกส่งออกไป กว่าที่แม่ทัพเซิ่งจะรู้ตัว ในตอนที่จับสายลับพร้อมจดหมายฉบับหนึ่งได้แล้ว ถึงเขาจะสังหารสายลับทั้งหมดเพื่อฆ่าปิดปาก แต่ยังมีคนรู้อยู่ดี ขุนนางที่ต้องการเล่นงานแม่ทัพเซิ่งมีไม่ใช่น้อย เมื่อหลักฐานถึงมือ เสนาบดีกลาโหมจึงยื่นฎีกาฟ้องร้องเขาทันที หลักฐานที่ใช้ฟ้องร้อง ไม่ได้มีเพียงแค่จดหมายที่มีตราประทับของแม่ทัพเซิ่ง ยังมีศพสายลับที่ถูกขุดขึ้นมาอีก 400 กว่าศพ หลักฐานมัดตัวแน่นหนาเพียงนี้ แม่ทัพเซิ่งย่อมรู้ว่าตนไม่มีทางรอด เพียงแต่ยังไม่เข้าใจว่าตราประทับของเขาถูกผู้อื่นนำไปใช้ได้อย่างไร เขาถึงได้นึกสงสัยสหายคนสนิทอย่างซุนเซียวหนาน จากนั้นถึงได้เขียนจดหมายมาหาเฉินอินห้าวให้ช่วยสืบดู เฉินอินห้าวตามสืบเรื่องนี้มาตลอด4 เดือนจนได้รายชื่อผู้ที่น่าจะมีความเกี่ยวข้องมาหลายรายชื่อ โดยไม่คิดจะบอกเรื่องนี้กับภรรยา และยังต้องไม่ให้ตนเองเข้าไปพัวพัน มิเช่นนั้น ลู่เสวียนจะเป็นคนแรกที่ถูกลากไปตัดคอ เพราะนางเป็นบุตรสาวของแม่ทัพเซิ่ง ศัตรูย่อมต้องอยากถอนรากถอนโคน เขาถึงไม่ได้บอกนาง เพราะนิสัยอย่างลู่เสวียน หากรู้เมื่อใด นางจะพุ่งชนใส่ศัตรูโดยไม่เกรงกลัว เขาไม่อาจปล่อยให้นางพาตัวเองไปตาย หลังจากอ่านจดหมายทั้งหมดจนจบ ลู่เสวียนค่อยๆ หยิบบันทึกออกมาเปิดดูทั้งน้ำตา ชื่อแรก แน่นอนว่าย่อมเป็นรองแม่ทัพซุนเซียวหนาน ต่อมาก็เป็นหวังเจียจื้อ เจ้ากรมกลาโหม ตามมาด้วยเจิ้งเก๋ากง กับเจ้ากรมโยธา ส่วนที่เหลือล้วนเป็นทหารในสังกัดของบิดา และยังมีชื่อหนึ่งที่ลู่เสวียนเห็นแล้ว ถึงกับขมวดคิ้ว หลัวปัง เพราะหลัวปังผู้นี้คือบิดาของหลัวเมยเมย หญิงสาวที่นางโจคิดจะรับเข้ามาเป็นอนุให้บุตรชายวันนั้น ฮูหยินเจ้ากรมโยธาเป็นคนออกหน้าทาบทาม คนพวกนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของบิดาแต่แรกแล้วหรือ อันที่จริงวันนั้น นางแปลกใจอยู่เหมือนกัน ว่าไฉนฮูหยินเจ้ากรมโยธาถึงได้ยอมลดตัวมาเอ่ยปากทาบทามลูกอนุของคหบดี แม้แต่เรื่องที่กัวฮูหยินยอมคบหากับนางโจโดยไม่ตะขิดตะขวงใจ ยังเป็นเรื่องแปลก หรือว่าวันนั้น เจตนาที่แท้จริงของกัวฮูหยิน จะไม่ใช่เรื่องทาบทามหลัวเมยเมย นางเงยหน้าจากบันทึกขึ้นมาถามเขา คนพวกนี้มีความเกี่ยวข้องอย่างไรบ้าง ล้วนเป็นพวกที่เคยเสียผลประโยชน์ เฉินอินห้าวตอบไปตามความจริง คหบดีหลัวด้วยหรือ นางถามต่อ ใช่ เมื่อ6 เดือนก่อน บิดาของเจ้าบังเอิญจับขบวนพ่อค้าที่ขนเกลือเถื่อนได้ ก่อนจะถูกส่งออกไปนอกด่าน เท่าที่ข้าสืบดู มีความเป็นไปได้มากว่าเกลือเหล่านั้นจะเป็นของคหบดีหลัว รู้อย่างนี้แล้ว แววตาของลั่วเสวียนพลันเย็นเยียบ ที่แท้วันนั้น กัวฮูหยินไม่ได้ตั้งใจจะไปทาบทามหลัวเหม่ยเหม่ยแต่แรกแล้ว เจตนาที่แท้จริง คือต้องการทำให้นางหึงหวงจนอาละวาด เพื่อจะได้มีปากมีเสียงกับเฉินอินห้าว มีหนำซ้ำในวันเดียวกันนั้น ยังมีเรื่องท่านหญิงลู่ขึ้นมาอีก อะไรมันจะประจวบเหมาะได้เพียงนั้น คนพวกนี้คงต้องการให้เฉินอินห้าวหย่ากับนาง เพื่อจะให้นางกลับไปใช้แซ่เซิ่ง จะได้ประหารนางไปพร้อมกันสารเลวจริงๆ คิดแล้วลู่เสวียนก็มองไปที่เฉินอินห้าว ไม่นึกว่าตนเองเกือบจะตกลงไปในหลุมพรางของผู้อื่นง่ายๆ เช่นนี้ แล้วท่านคิดจะทำอย่างไรต่อไป ลู่เสวียนเอ่ยถามเขาเสียงเรียบ เฉินอินห้าวตอบกลับมาด้วยใบหน้าเคร่งเครียด พรุ่งนี้ข้าจะเข้าวังไปคุกเข่าขอร้องฝ่าบาทอีกครั้ง นั่นไม่จำเป็น แค่เรื่องที่ท่านแอบเข้าไปพบบิดาข้า ก็ทำให้พวกเราลำบากได้แล้ว หากท่านยังไปทำให้ฝ่าบาททรงกริ้วอีก ดีไม่ดีอาจเป็นการเปิดช่องให้ศัตรู ข้าต้องทำตามคำสั่งเสียของท่านพ่อ จุดนี้ ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่รู้ แต่เขาทนเห็นความอยุติธรรมที่มีต่อแม่ทัพเซิ่งไม่ได้ ในเมื่อนางไม่อยากให้ไป เฉินอินเฮาย่อมไม่กล้าขัด เพราะเรื่องนี้ เป็นเรื่องครอบครัวของนาง ลู่เสวียนเองก็ใช่ว่าจะไม่อยากให้เขาไป เพียงแต่นางต้องรักษาชีวิตไว้เพื่อเอาคืนคนชั่วพวกนั้น แม้จะปวดใจจนกระอักเลือดก็ต้องอดทน ถ้าท่านอยากช่วยแทนที่จะไปขอร้องฝ่าบาทเรื่องของท่านพ่อ ท่านควรไปฟ้องร้องเรื่องที่ลู่หวาปินพาองครักษ์เสื้อแพรมาบุกจับข้ามากกว่า เพราะเรื่องนี้ เกี่ยวข้องกับท่านโดยตรง อย่างน้อยได้ถอนขนเส้นหนึ่งออกมาจากปีกของเจิ้งเก่ากงย่อมดีกว่า ส่วนเรื่องของตระกูลข้า ข้าจะจัดการเอง เชิญอินห้าวย่อมรู้เรื่องของลู่หวาปินตั้งแต่มาถึงจวน อันที่จริงเขาตั้งใจจะกราบทูลอยู่แล้ว จึงรับปากนางโดยง่าย ทว่าในใจกลับรู้สึกไม่คุ้นชินกับท่าทางห่างเหินเย็นชาของนางอยู่บ้าง ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ข้าขอตัวก่อน ลู่เสวียนพูดแล้วค่อยๆลุกขึ้นยืน ไม่มีท่าทีอะไรอาวรณ์ต่อสามีเลยแม้แต่น้อย หลังจากนางออกไปแล้ว เชิญอินห้าวยังนั่งนิ่งอยู่ที่เดิม ไม่กล้าตามกลับไป เพราะรู้สึกผิดกับการกระทำของตัวเอง ถึงลู่เสวียนจะดูเข้มแข็งต่อหน้าผู้อื่น ทว่ายามที่อยู่คนเดียว นางไม่ต่างกับคนไร้ชีวิต นั่นตระกูลของนางเชียวนะ ท่านพ่อ ท่านแม่ของนาง และยังมีคนในจวนที่นางเคยพูดคุยมาตั้งแต่เด็ก อีก3 วันพวกเขา คิดแล้วลู่เสวียนก็ร้องไห้จนตัวโยน ในขณะที่ลู่เสวียนกำลังเศร้าโศก ยังมีหลายคนที่ยินดีปรีดา ไม่ว่าจะในเรือนของนางโจ บ้านสกุลหลัว บ้านสกุลกัว บ้านสกุลลู่ ทุกคนแทบจะรอไม่ไหวที่จะได้เห็นหัวของนางหลุดออกจากบ่านางโจถึงกับฉลองกับสามีใหม่ด้วยการพลิกผ้าห่มกับเขาไปหลายรอบ เช้าวันถัดมา จิ้งส่งวันนี้ไม่ต้องตามไปดูแลข้า ให้อาฉงไปคนเดียวก็พอ ส่วนเจ้าอยู่ดูแลฮูหยินเถิด ขอรับ จิ้งส่งรับคำ บรรยากาศในจวนสกุลเฉินยามนี้ หากไม่นับคนในเรือนนางโจว ทุกคนมีแต่ความเศร้าโศก บ่าวไพร่บางคนถึงขั้นควักกระเป๋าตัวเองเตรียมซื้ออาหารมาทำไปให้นักโทษทานเป็นมื้อสุดท้าย ตอนที่ลู่เสวียนได้รับรายงานเรื่องนี้ นางจึงสั่งให้แจกจ่ายเงินทองให้พวกเขา เพราะ200กว่าชีวิตคงไม่มีใครมาดูดำดูดี หากได้บ่าวไพร่ทั้งจวนไปช่วยกันป้อน น่าจะครบตามจำนวนความภักดีของบ่าวไพร่ในจวนสกุลเฉิน ลู่เสวียนจดจำไว้ในใจแล้ว พวกเราคงต้องเตรียมตัวเช่นกัน ลู่เสวียนเอ่ยกับสาวใช้ทั้งสองเสียงสั่นเครือ ใช่ นางเองก็ต้องเตรียมตัว การจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ สำหรับลูกคนหนึ่งมันไม่ง่ายเลย ในขณะที่บ่าวไพร่หลายคนผลัดเปลี่ยนเวียนกันไปซื้อของในเรือนหลังหนึ่ง กลับมีเสียงร้องรำดังขึ้นอย่างสนุกสนาน พอบ้านจิ้งเข้ามารายงานด้วยใบหน้าโกรธขึ้น โทสะแทบจะปะทุออกมาอยู่รอมร่อ หญิงแซ่โจผู้นั้นจ้างคณะงิ้วมาจัดการแสดงขอรับ ฮูหยินอนุญาตให้บ่าวไปจัดการนะขอรับ บ่าวจะจับพวกมันโยนออกไปให้หมด มือที่กำลังพับกระดาษเงินกระดาษทองของลั่วเสวียนหยุดชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะกล่าวเสียงเรียบว่าไม่จำเป็น แต่ฮูหยินขอรับ จิ้งยวนยังอยากจะคัดค้าน เพราะนางโจทำเกินไป ทว่าลั่วเสวียนกลับส่ายหน้า นางเป็นมารดาของสามีข้า ต่อให้จับคณะงิ้วโยนออกไป ก็ใช่ว่าจะจัดการนางได้ รอให้นายท่านของเจ้ามาจัดการเถิด ในเมื่อเจ้านายเอ่ยออกมาเช่นนี้ พ่อบ้านจิ้งยังจะกล่าวอะไรได้อีกได้ แต่เก็บโทสะเอาไว้ นางโจซื่อเป็นมารดาของนายท่าน เขาเองก็ไม่กล้าจัดการโดยพลการ คงต้องรอนายท่านกลับมาอย่างที่ฮูหยินบอก โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ